พิธีกรชื่อดังแชร์ประสบการณ์เฉียดตายหลังเกิดอุบัติเหตุที่ประเทศสิงคโปร์จนได้รับบาดเจ็บลั่นไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองเรียกว่าเป็นประสบการณ์เฉียดตายก็ว่าได้สำหรับนักแสดงพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเพราะขณะที่ไปเที่ยวทริปพักผ่อนกับเพื่อนที่ประเทศสิงคโปร์กลับเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างกระทันหันจนทำให้เจ้าตัวถึงกับตกใจหนักไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองนอกจากนี้ยังมีอาการข้างเคียงจนต้องเข้าไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลโดยด่วนทำเอาแฟนๆแห่ตกใจและเป็นห่วงอย่างมากมายบุ๋มปนัดดาเล่าย้อนวินาทีเจอลูกสาวบุญธรรมครั้งแรกปัจจุบันโตขนาดนี้แล้วบุ๋มปนัดดาฟาดหน้าสั่นหลังสามีอุ้มลักขณาโพสต์รับผิดทรยศภรรยาสุดจะทนบุ๋มปนัดดาเดือดสนั่นวอนกฎหมายไทยข่มขืนเท่ากับประหารบุ๋มปนัดดาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลด่วนหลังเกิดอุบัติเหตุเมื่อวานนี้วันที่สองกันยายนหกหกบุ๋มปนัดดาออกมาแชร์ประสบการณ์ในคลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากประสบอุบัติเหตุรถแท็กซี่ได้ถูกรถอีกคันชนท้ายอย่างรุนแรงบนทางด่วนส่งผลให้เพื่อนที่มาด้วยกันถูกโทรศัพท์กระแทกเข้าที่ใบหน้าส่วนตัวเธอนั้นคาดเข็มขัดนิรภัยจึงไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงแต่มีอาการปวดระบมที่ต้นคอและหลังช่วงเอวรวมถึงมีอาการมึนหัวและอยากอาเจียนล่าสุดบุ๋มปนัดดาก็ได้เผยภาพของตัวเองที่นอนพักอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาลในประเทศสิงคโปร์พร้อมระบุแคปชั่นว่าอ่ะไม่รอดค่ะเพื่อนฝนมึนหัวอาเจียนหลายรอบส่วนบุ๋มปวดร้าวหลังล่างและคออาเจียนมีเลือดปนสองรอบหมอฉีดยาและเอ็กซเรย์เรียบร้อยผลตรวจคือ muscle spasm กล้ามเนื้อตรงคอกับหลังล่างอักเสบเฉียบพลันมีผลกับเส้นประสาทก็ค่อยๆรักษากันไปค่ะขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะมาสิงคโปร์เป็นหนึ่งร้อยครั้งไม่เคยเจออุบัติเหตุบนถนนไม่นึกว่าจะมาเจอกับตัวเองต้องขอขอบคุณน้องโบชมพูแอดโบโบชมพูที่มาช่วยดูแลที่โรงพยาบาลจนเรียบร้อยทุกอย่างขอบคุณมากๆจริงๆค่ะงานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยกันเป็นจำนวนมากทางทีมข่าว Bright Today ขอให้บุ๋มปนัดดาและเพื่อนสนิทหายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วด้วยนะคะ